สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่มานาเฮา ภาษากับแม่แก้วมา บ้านมาเล่นอยู่ มานาเฮาครับ แม่แก้วอยู่ไสลองหาเบิ่งนะครับ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่รอบๆบริเวณบ้านนี่แหละครับ ข้างบ้าน แม่แก้วอยู่ไสนี่ อยู่หลังบ้านหรือทางใด
เอออยู่พี่
เอ้า
เดี๋ยวมาต่อย
นี่พอดี
เดี๋ยวมาเก็บผักอีหลำค่ะ ว่าจะไปนึ่งปลามื้อแลงค่ะ ค่ะนี่ยอดผักอีหลำนะคะ
ผักอีหลำ
ค่ะพอดีเห็นหน่วยมันสุกมันแห้งก็เลยเก็บก็เลยตอยนี่คือตอยหน่วยมันสุกมันแห้งนะคะ ค่ะนี่ ผักอีหลำก็มีประโยชน์มีวิตามินนะคะ ในผักอีหลำก็เป็น พวกถั่ว มีโปรตีนสูงกันแต่เป็นเล็กน้อยนะคะ มักแห้งนะคะแม่ก็สิใส่ไปเก็บผักอีหลำมานึ่งปลา พอหน่วยมันสุกกับพากันแย่งกันเป็นเล็กน้อยไปเก็บมะขัวนะคะอยู่โฮมมันนาเกี่ยวข้าวนี่สิเก็บกินขัวในบักขามสุกแน่ขัวบักแต่แน่ขัวผักอีหลำแน่นะคะนี่ในผักอีหลำนะคะ
ครับ
ค่ะแซ่บนะคะ
ใส่เก็บ
ขัวแล้วมันก็จะอ้าคือบักทั่วอ้าเนี่ยนะคะแกะกินเนื้อมันกับมันกับแซ่บค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวสิขัวให้กินนะคะต่อไปนะคะ
นี่มันก็ได้หลายปานใดนี่เก็บมาเลย
นี่เก็บมา
โอ้โห
ต่อยลงมานะคะ ค่ะนี่ต้น
ได้กะละมังหนึ่ง
นี่ต้นผักอีหลำนะคะ นี่ต้นผักลำค่ะ ค่ะ
ปลูกไว้แต่ก่อนเขาสิปลูกบ้านครับ
ก็เลยปลูกไว้นะคะเจ้าของมักแห้งหลายก็เลยชอบ
ก็เลยต้นใหญ่
นะคะ นี่ยอดมันนะคะนี่ดอก นี่ดอกค่ะ กำลังเป็นดอก มันก็จะออก
ดอกอีลำเนาะ
ค่ะค่ะนี่เป็นดอกนะคะ นี่เดี๋ยวหน่วยมันแห้งแล้วค่ะต้น อันนั้นมันบ่ทันได้อ้า
นี่ลูกแห้งแล้ว
ค่ะ นี่คือมันก็เป็นกิ่งอยู่แบบนี้ บ่ได้อ้า ค่ะ ต้นมันข้ามบ่คะอยู่โฮมมันก็ได้ยอดมันก็กินได้นะคะ
นี่ลูกแห้งแล้ว
อยู่โฮมมันดี เย็นดี
ได้อยู่ห่มพร้อม
ได้ยอดมันกินพร้อมนะคะได้หน่วยมันกินพร้อมนะคะ
ได้กินยอดพร้อม
ค่ะนี่ท่านผู้ชมคะ
ได้เม็ดไปขั่วพร้อม
นี่ ค่ะมีประโยชน์นะคะ กินไม่แก้วก็สิเก็บไว้ถ้าครัวให้ ท่านผู้ชมหรือท่านผู้มาพักอยู่บ้านมานาเฮานะคะครัวกินนะคะนี่ค่ะ ในบักลำ มากินนะคะท่านผู้ชมคะมีประโยชน์นะคะมีโปรตีนค่ะค่ะ
มีหลายอย่างที่เห็นแนวกินเนาะ
อยู่ข้างบ้านค่ะ ปลูกทุกอย่างที่ชอบค่ะ
จักผักหยังแหน่จักผักหยังแหน่
<laughs> ปลูกไว้เป็นโฮมเงาแล้วก็กินได้นะคะ ปลูกทุกอย่างที่ชอบชอบทุกอย่างที่กินนะคะค่ะมากินบักในบักอีลำนะคะอยู่ช่องอยู่มานาเฮานะคะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมานาเฮานะคะแม่แก้วพ่อสักนี่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ